อย่าไป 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 นำเลย นำเลย นำเลย
โดนี่ ปาดซ้ายปาดขวาหมด มาเล่น หลวงตาบอกมากับเพื่อนนี้ดี ใส่บานเร็วดีสองบ้าน สามบ้านจบ
คุณนายเปิด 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 เอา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 อะไรนี่ อะไรนี่ เอาเอาเอาอหย่างนี่ เอา ไอ้โนเดินเลยเป็นงูเลย มันเป็นกับควานหรืออะไรนี่ <laughs> ลุงอู๊ดเป็นอะไรนี่ <laughs> มันเป็นกับควานหรือเป็นกับอะไรลุงอู๊ดบอกมา เป็นเดินเป็นงูอย่างเงี้ยนี่
ถ่ายเลนอะไร
เลนหนึ่ง
เตะ
โชคชัยอย่าเห่ากันเองลูก โอ้อุ้มแซงละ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 
โอ้ ลงแล้ว ลงแล้วโซ่ลงแล้ว เฮ้ยตาอุ้มไป
แม่ค้ายตามไม่ทัน ระวังรถระวัง อะไรครับเนี่ย ไปแล้วอุ้มไปแล้ว อุ้มไปแล้ว ดูขา ดูขาแต่ละคน เสียยายงงเลยครับ ดูพี่วัวก่อน เจ๊ยายงงไปเลยครับ อุ้มเอ้ย
อันนี้ตามเขาดีนะ เสียอุ้มอุ้มหยุดโนหยุด อุ้มอุ้มไม่ไปโนอุ้มไม่ไป อย่างไรวะ เอาเนาะตามไปก่อนสนิทสดิ้งนะครับผมท่านผู้ชมครับผมถ้าได้รับชมแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับสาธุเก้าเก้าด้วยทีนะ ขอให้แม่ได้บุญทุกคนนะครับผมสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วก็จะ รับพรพี่น้องตอนนี้รับพรไม่ทันแล้ว ต้องวิ่งกลับบ้านอีก ขี่ข้างหน้าได้ไหม โอ้
แล้วเป็นอะไรอุ้มเสียงออกขนาดนั้น ห้าวเหรอ
เตรียมนำได้นะ
เอ๊ะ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 
เดี๋ยวแข่ง
โชคชัยไม่เอาอย่าทำน้อง รุ่นเดียวกันไหมนี่ It's okay เตอร์ไม่เป็นไร โชคชัย
เก่งแห้งเลยนั่น ใช่นั่นไม่ใช่นั่นห้าเฮาอยู่บ่เศร้า
เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง
เจ็บตัวอย่าง
อ๋อ นี่นี่ นี่
เจ็บ
โอ้ย อุ้มมา อุ้มมา อุ้ม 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 อุ้มไม่เห็นมีตังค์ ไม่เบรกไม่เบรกไม่เบรกยาวไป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  ยาวไปยาวไป บายบาย ออกกำลังกายยามเช้าขอบคุณค่ะบายบายมีตัง บายบายอุ้มบุญ แม่ค่ายผอมแน่ถ้าไปอย่างนี้ทุกวัน
ต้องจับไหมครับเราต้องจับกันจับไว้ พี่เอ๊ะเอ๊ะพี่เอ๊ะ
เสียวขาเสียวขา เสียว โอ้ โอ้ สลวย โนไม่ให้แซงอ่ะ ดำเลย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  ดำเลย ดำเลยดำเลยไอ้ยะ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 พี่บัวพี่บัวพี่บัวว่าไงพี่บัว ไอ้ยะโค้ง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 เตอร์เตอร์โค้ง
ยอมที่ไหนล่ะ ยอมที่ไหนล่ะ
เตอร์ไม่ห่าวไม่เตอร์ไม่ห่าว เตอร์ โดนไอ้ตัวเล็กลุมกัดไอ้อะไรนะมีโชคมีชัย ลุมกัดไม่รู้เรื่องสมหน้า เจ็บไหมล่ะ ไหนล่ะ
เนี่ย เนี่ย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  อะไร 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 อืมเขา
หนูอยากอยู่ตรงนี้บ่
เขาเขาอยาก ไม่เอาลูกแบบนี้ไม่เอา อันนี้ อ่าถอย เออ พ่ออ้อยอ้อยอ้อยให้โดด อ้อยทำไว้
เต้ขอกินน้ำหน่อย
แล้ว อ้อยมาวาง ได้แล้ว
เออกินอยู่ ชื่นไม่หนาวเหรอ อาบน้ำอ่ะ
เอาให้จุกเลย ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เก็บนี่หมดเลย ข้างหลังเป็นบิกิโน ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ